สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม Metaverse รายการดูดวงชะตาลัคนา สิบสอง ราศีดูดวงชะตาตามวันเกิดดูดวง สิบสอง ปีนักษัตรตามหลักเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวคำพยากรณ์ดูดวงชะตาเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการวางแผนชีวิตของท่านในทุกๆด้านให้ดีที่สุดและโหราศาสตร์ไทยระบบสิทธิวิชาพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลบูชามหายันวัตถุมงคลช่วยปรับเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นเป็นมหาละรวยเรียกทรัพย์โชคลาภในทุกๆด้านในด้านของการงานการเงินความรักและผ่าดาวเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวันบริการดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆดูฤกษ์ออกรถ ดูฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ดูฤกษ์เปิดร้านค้ากิจการ ดูฤกษ์แต่งงาน ดูฤกษ์ผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลดูเลขมงคลดูบ้านเลขที่และในช่องรายการนี้จะมีรายการการดูดวงชะตาต่างๆดูตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยค่ะก่อนอื่นได้โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปกดติดตาม ซับสไครบ์ ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ
หนึ่งสองสาม นะสวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รายการดูดวงชะตารายวัน นะครับอันเป็นสีสิริเดชมงคลนะ ประจำในวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเก้าค่ำเดือนสามปีฉลู นะครับ ในวันนี้สามารถทำการมงคลโดยการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับแต่ถ้าคุณจะไป เขาเรียกว่าออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านเล็กๆเนี่ยนะยังไม่สมควรเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้ให้เน้นในเรื่องของการทำบุญเข้าไว้ดีที่สุด นะครับในดวงชะตา นะในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญ นะครับถือว่าเป็นวันพระเป็นวันธรรมะสวนานะ เออเป็นวันถือศีลวันอุโบสถนะที่สาธุชนทั้งหลายนี่จะเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรม ต่างๆนะครับหรือถ้าบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์การ เขาเรียกว่าถวายเครื่องสักการะต่างๆถวายสังฆทานทำบุญไหว้พระ ปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็จะประสบผลความสำเร็จนะครับด้วยบุญกุศลต่างๆนะในดวงชะตาของคุณ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดวงชะตาใครดีนะครับ ผลบุญเนี่ยก็จะยิ่งหนุนนำส่งเสริมให้คุณประสบผลความสำเร็จ นะเอ่อโชคช่วยเหลือให้คุณร่ำรวยเงินทองนะแต่ถ้าเมื่อยามดวงชะตาคุณไม่ดีเนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยก็จะไปช่วยประคอง นะให้คุณไม่ให้มีปัญหาก็จะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณหาโอกาสมาดูดวงชะตาอาจารย์สักครั้งหนึ่งคนที่ยังไม่เคยดูนะ เออเพราะเวลาอาจารย์ดูเนี่ยอาจารย์จะดูให้ละเอียดนะ ดูยาวไปเป็นปีเลย นะแล้วคุณก็จดไปนะครับเออมีนะบางคนบอก <laughs> ปีหนึ่งเจอหนหนึ่ง <laughs> บางคนสองปีสามปีโอ้กลับมาเนี่ยแหม เออคือถ้าบางคนนะถ้าบางคนถ้าไม่ได้เปลี่ยนรูปลายอะไรก็แล้วแต่ก็ยังพอที่จะจำได้นะแต่บางคนเปลี่ยนเยอะ จนจำไม่ได้ นะบางคนรู้สึกว่า สูงสุดก็หกปีอะนะ ไม่ได้ไม่ได้ดูอาจารย์มาหกปีกลับมาดูอาจารย์จำได้ไหม <laughs> โอ้โห นานซะขนาดนั้น นะเออจนมีลูกมีเต้าไปหมดแล้วแต่ก่อนหน้านี้ดูกับอาจารย์เนี่ยยังไม่แต่งงานนะแล้วอาจารย์ก็ทายไปว่า เอ๊ะไอ้คนที่คบนี่ก็แต่งงานได้นะเออตอนนี้ก็มีลูกมีเต้าเป็นที่เรียบร้อยเขาเรียกว่ามีฝั่งมีฝานะ เออก็ดีนะสมหวังในความรัก สมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ นะคนที่บูชายันของอาจารย์ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คือถ้าคุณตั้งใจในการปฏิบัติในการสวดมนต์ไหว้พระนะครับกับสิ่งที่คุณนำไปบูชาเนี่ยเป็นมงคล เพราะฉะนั้นหลักสำคัญเลยคุณต้องมีศีลห้า ศีลห้าข้อนี่สำคัญ นะครับเออคุณต้องยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งเป็นสรณะ สิ่งใดก็แล้วแต่คุณจะประสบผลความสำเร็จนะเออของอาจารย์เนี่ยด้านพระพุทธคุณ นะครับเออเมตตามหานิยมโชคลาภทรัพย์สินเงินทองไม่ต้องห่วงคุณจะมีกินมีใช้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ มาพูดถึงความฝันกันก่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเถ้าใครยังไม่ได้ฝันให้คุณไปดูในเลขนำโชคของอาจารย์นะผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ๆในชนะสา ลานลานนะเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยอยู่ในนั้นนั่นแหละ นะครับ ถ้าคุณเลือกถูกเนี่ยนะยังไงคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภ นะครับเออถ้าคุณถูกใจเลขไหนคุณก็เลือกเลขนั้นนะมันอยู่ในนั้นนั่นแหละเออก็ต้องแบบเอาเอาคำพูดนะ คำพูดของหนังหนังเรื่องดูมล่าตายมนุษย์กลายพันธุ์ใช่ไหม เออที่ด็อกเตอร์ตอนเริ่มต้นนะนี่มันว่า เออมันตกใจสุดขีดบอกมันอยู่ในนั้น <laughs> ตัวเลขก็อยู่ในนั้น นะคุณไปดูเอา โอเค อันนี้ ฝันขึ้นเก้าค่ำนะก็ถือว่ามีลักษณะเหมือนขึ้นเจ็ดค่ำก็จะเป็นจริงนะครับตามคำทำนายเนี่ยนะเออไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็แล้วแต่ก็จะเป็นจริงแบบว่า รวดเร็วขึ้นนะทันใจวัยรุ่นใจร้อน อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของ นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อ่าวันพุธนะครับมีสุขมากเปลี่ยนชุดใหม่ได้นะครบแล้วห้าวันนะสระหัวใหม่ในวันพุธจะเป็นความตัดผมใหม่ในวันพุธจะเกิดทะเลาะวิวาท ตัดเล็บวันพุธเจริญสวัสดีเออทาน้ำมันในวันพุธก็ถือว่ามีสิริสวัสดี ไม่ต้องห่วงอาจารย์พอกครีมอยู่ทุกวัน นะอีกสองเดือนมันจะหมดอายุกลัวมันจะไม่ทัน เออกระปุกมันก็ใหญ่แล้วควักควัก <laughs> แม่นึกแล้วก็ตลกเหลือเกินนะนะ เออ โอเคนะเดี๋ยวจะ มาเสี่ยงโชคลาภนะเสี่ยงเซมซี นะเพราะจะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานขอพรเลยนะครับ นะเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความ สำเร็จนะ เเพราะฉะนั้นคุณสมหวังแล้ว ได้ใบที่ แปดสิบสาม นะช่วงชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยเหมือนกับถูกแสงอาทิตย์บดบังนะครับท่านอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ด้วยความอดทนและรอบคอบ นะก่อนที่คุณจะลงมือทำอะไรลงไป นะ ก็ระวังการถูกข่มเหงหรือถูกรังแกให้ร้ายประมาณนี้ สิ่งที่ท่าน คาดหวังเนี่ยก็ถือว่าจะสมหวังนะครับ ในด้านของความรักของคุณก็จะมีแต่อุปสรรคปัญหานะนะทำให้ท่านเนี่ยไม่มีโอกาสสมหวังในเรื่องของความรัก ในเรื่องของธุรกิจค้าขายในช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ราบรื่นนัก ท่านควรคิดและตัดสินใจให้รอบคอบอย่าใจร้อนวู่วามนะครับ มาพูดถึงการสมัครงานเนี่ยถือว่าในวันนี้ยังไม่สามารถหางานทำได้ ต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่ง คะแนนสอบของท่านก็ถือว่าไม่ดีนัก นะก็ต้องตั้งใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ ในเวลานี้เนี่ยอาจจะมีอาการซึ่งหนักขึ้นนะนะ เออคุณก็จะมีลักษณะแบบคล้ายๆก็อาจจะติดเชื้อ หรือมีผลข้างเคียงได้นะครับแล้วก็ต้องตั้งใจในการรักษาแล้วก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวัง นะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคทางช่องท้อง นะเป็นสำคัญเลย นะครับแล้วคุณก็ต้องดูแลสุขภาพนะน้ำสมุนไพรเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือลินเนี่ยนะครับสามารถช่วยคุณได้ นะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนู่นนี่นั่นให้กับร่างกาย นะให้คุณมีสุขภาพที่ร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ในทุกวันเลยนะครับนะ โอเคอันนี้ เมื่อวานนะ อาจารย์กินไปสองช็อต <laughs> กาแฟใช่ไหมเออขนาดช่วงทุ่มสองทุ่มเนี่ยกาแฟมันยังไม่หมดเลยเข้มข้นมาก นะกลางคืนนอน <laughs> มันไม่มันก็นอนอะนะเออสมองมันเหมือนกับว่า มันสสปาร์ไปอยู่ใช่ไหมเออสปาร์ไปอยู่ขนาดตีสามนะ ตีสามเนี่ยตื่นเข้าห้องน้ำมาเยี่ยวเลยนะแล้วโอ้ยโอ้ยสมองมันยังตึ๊บๆเว้ย มันยังแบบ นั่นๆอยู่ตึงๆใช่ไหมเออคล้ายๆคล้ายๆกับความดันอะนะ ก็เลย จัดไป ใบบัวบกหนึ่งเม็ด <laughs> เข้าไปให้มัน คลายลงมาหน่อยนึงช่วยช่วยช่วยแม่มัน ตึบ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  โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ มาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีกันเลยนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาประจำในวันนี้วันพุธ สีที่ควรเว้นให้เว้นสีชมพูสีชมพูไม่ดีนะ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีเขียวฟ้าดำแล้วก็ส้ม นะสีที่ดีสุดเลยในวันนี้ก็คือสีดำสีทองสีสีโกโก้นะครับ สีที่รองลงมาก็คือสี ฟ้าได้ นะเหลืองได้ <coughs> ทิศที่ดีก็จะมีตะวันตกเฉียงเหนือที่ตะวันออกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะงั้นในดวงชะตาคนที่ไม่ดีก่อนก็คือวันอังคาร อังคารเสียเป็นกาลากินีเนี่ยให้ระวัดระวังความเสียหายต่างๆเครื่องจักรเครื่องยนต์อุบัติเหตุ นะการพูดไปเพราะมีปัญหาหรือการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ของคนอื่นเนี่ยนะมันก็จะเป็นปัญหาความเสียหายตามมานะครับคนที่ดีสุดก็คือคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน นะพุธกลางคืนก็เกี่ยวข้องกับอบายมุขต่างๆนู่นนี่นั่นนะความ เชื่อความศรัทธาโชคลาภต่างๆก็จะมีเข้ามานะหมายอันเนี้ยแน่นอนมาก นะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพอประมาณช่วง มีนาไปแล้วเมษาอย่างเงี้ยนะ เออลอตเตอรี่ดิกระฉูด <laughs> โอ้โหจะอะไรสักขนาดนั้น นะแม่มันเป็นเป็นช่วงขาขึ้น ขึ้นจริงๆราคาก็สูงนะ แหมลงทุนเนี่ยก็ถือคุ้มค่านะแต่ละคนนะงั้นซื้ออย่าลืมนะซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแปดสิบบาท ขนหน้าแข้งคุณไม่ร่วงอะนะ เออ โอเคต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คนเกิดในวันอาทิตย์คุณอาจจะมีเรื่องส่วนตัวคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ สารพัดทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ดีที่สุด ซิมเหลืองเลี้ยงนะเหลาเอี้ยปอหอเหลาเอี้ยปอหอนะครับเออต่างตังต่างตังนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์คนเกิดในวันจันทร์ถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารกับสังคมมากขึ้น แล้วก็จะมีโอกาสได้ทำธุรกรรมนิติกรรมสัญญาต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์ คนเกิดในวันเสาร์ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บนู่นนี่นั่น นะครับเอ่อต้องระวังในเรื่องปวดตามข้อ ลำไส้ภูมิแพ้ นะต้องระวังนิดหนึ่ง ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี นะเออในดวงชะตาต่อมาคนเกิดในวัน ศุกร์มีกระตังมีเงินมีทองไม่ต้องห่วงหรอกได้ตังอยู่แล้วนะ โอเค อันนี้ มาถึงดวงดาวอย่างรวดเร็วเลยนะ งั้นดวงวันนี้เนี่ยก็อย่างที่บอก นะ แหมจริงๆอ่ะเออบางคนก็อาจจะส่งไลน์ติ้งตงติ้งตงมานะ เห็นนะเออขนาดที่บอกแล้วนะให้จดไปนู่นนี่นั่น นะดาวมันยังไม่ดีเนี่ย มันจะไปดีได้อย่างไร นะมันยังมีอุปสรรคอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรอให้ดาวดีก่อนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นะคุณจะมากระวนกระวายจะมากระเฮี้ยนกระหือรือจะมาร้อนโอ้ยตายแล้วตายเอาไฟเผาตัวเองทำไมมันจะโอกาสมันยังไม่เปิดนะรอไปก่อน นะไม่ต้องรีบร้อนเข้าใจไหม นะเข้าใจไหม <laughs> งั้นดาวอาทิตย์กับดาว พฤหัสเนี่ยยังไม่ดีนะครับงั้นในวันนี้เนี่ยดาวพระจันทร์ย้ายในช่วงตีสามยี่สิบสองนาที ตำแหน่งก็เป็นมหาอุดก็คือวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จ นะครับแต่ตำแหน่งพวกนี้ นะ มหาอุดเขาเรียกว่าขึ้นเร็วลงเร็ว ขึ้นเร็วลงก็มีโอกาสเร็ว ก็อย่าลงดิใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูสถานการณ์ให้ดีว่าเออเป็นอย่างไรบ้าง นะชีวิตคุณ นะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสดาวพระจันทร์ก็อยู่ที่ราศีพฤษภนะเล็งชาวราศี พิจิกนะครับมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างมีลาภปากนะจะได้รับการติดต่อสื่อสารหรือได้รับการสนับสนุนวันนี้เข้ามานะจากผู้หญิงนะครับต่อมาแล้วก็ดาวพระจันทร์ทับดาวราหูในช่วง แปดโมงสามสิบสี่นาทีนะ แปดโมงสามสิบสี่เนี่ยจันทร์ทับราหูก็อาจจะมีเรื่องกระทบใจ อาจจะมีเรื่องของหนี้สินนู่นนี่นั่น นะครับก็ต้องระวังปากเสียงนะนิดนึง ต่อมาดาวจันทร์ทับดาวเกต สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสามนาที อารมณ์มักหงุดหงิดร้อนเร็วมีเรื่องยุ่งทางจิตใจเสมอ หรือเรียกง่ายๆฟุ้งซ่าน นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปอะไรมากมายทำใจสบายๆเข้าไว้ นะครับสวดมนต์ไหว้พระนะเออ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึง <coughs> เออไอ้อะ <coughs> ไอ้ไอ เลิกกินน้ำแข็งเลิกกินน้ำแข็งสักทีแล้วเราเนี่ยนะเลิกกินน้ำแข็งทีนี่เลิกไอนะ <laughs> บอกใครวะ <coughs> แหมเข้มข้นมากนะกาแฟดีจริงเลยที่อาจารย์ซื้อมาสี่ซองอ่ะ เอาใหญ่ๆตักตัก ประมาณสักสองช้อนโต๊ะพูนๆก็เต็ม เต็มไอ้ที่นั่นนะกากกาแฟนะ <coughs> พอกินกากกาแฟก็เก็บไว้เอามาขัดผิว นะขัดผิวฉลวนชวีหมน <laughs> มาเริ่มต้นชาวลัคนาราศีเมษ ราศีเมษการงานวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับคือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางการติดต่อสื่อสารถือว่าดีนะ แต่ถ้าใครกำลังหางานทำสมัครงานอยู่คุณต้องรอไปก่อนนะต้องใจเย็นนิดนึง ดาวประจำตัวคุณไม่ดีก็ต้องระวังในเรื่องของเครดิตนะครับอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสีได้ นะในด้านของความรักของคุณในวันนี้ก็ถือว่าดีนะการเงินก็อาจจะมีรายได้เข้ามาอยู่บ้างนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ย ดวงคุณวันนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเพื่อนฝูงก็จะมาหาคุณนะ โน่นนี่นั่น นะครับในครับการติดต่อสื่อสาร ในด้านของการงานในวันนี้ก็ดีนะจะมีงานเข้ามา ส่วนการเงินมีเกณฑ์การรายจ่ายนะครับก็ต้องดูในเรื่องของเอกสารให้ดี ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนดวงคุณในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าดีมากมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะการเงินมีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับเออในการซื้อทรัพย์สินนู่นนี่นั่น นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎกรกฎดวงคุณการงานในวันนี้การงานยังไม่ดีนะครับต้องระวังความเสียหายต่างๆนะ การเงินอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะความรักของคุณก็ถือว่าถูกอัธยาศัยกันดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในวันนี้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ สิงห์เนี่ยดาวการงานในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดี นะส่วนการเงินก็มีโอกาสได้เงินได้ทอง ความรักก็ถือว่าจะมีโชคลาภด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันอย่างรวดเร็วดวงคุณดาวประจำตัวก็มีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสารนะนะ ต้องระวังในเรื่องของคำพูดการเงินก็มีเงินเข้าบ้านถือว่าดี นะ โอเคต่อมา ชาวราศีกันเนี่ยต้องรอนะพฤหัสเล็งคุณเนี่ยอะไรอะไรก็ดีขึ้นนะใจเย็นๆนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลตุลเนี่ยกรรมะเป็นมรณะ แล้วถ้าคุณติดต่องานต่างถิ่นต่างแดนไกลเนี่ยนะก็ถือว่ามั่นคง ที่จริงทุกวันเนี่ยนะทั่วโลกเลย คุณ หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะคุณติดต่อสื่อสารตลอดถูกไหม ทางไกลด้วยต่อให้คุณอยู่กับที่คุณกดโทรศัพท์มือถือ เวลาคุณติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยสัญญาณก็ยิงออกนอกโลก นะมันก็ยิงคุณเนี่ยออกนอกโลกไปกว่ามันจะมาเออเพราะก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะในเรื่องของงานของคุณ ในด้านของการเงินการทองจ่ายและเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยความรักอาจจะทะเลาะกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ราศีพิจิกดวงคุณในเรื่องของ การงานเนี่ยดาวพระอาทิตย์ในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยในการทำงานนะครับเออส่วนในเรื่องของการเงินการทองทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะมีรายได้เข้ามาที่ดี <coughs> ต่อมาอย่างรวดเร็ว ชาวราศีธนู ราศีธนูดวงคุณวันนี้ไม่ค่อยดีระวังอุบัติเหตุ นะครับความเสียหายต่างๆแต่เงินก็จะมีเข้ามานะต้องระวังคำพูดเป็นสำคัญด้วยราศีธนู ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร มังกรดวงคุณการงานเนี่ยยังไม่ต้องรีบร้อนต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับแต่ระวังทรัพย์สินให้ดีดูทรัพย์สินหน่อยนึง นะการเงินในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคลาภ นะครับความรักคู่ครองก็มีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ดูดีขึ้นนะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี เอออย่าเพิ่งค้างสิจ๊ะ ราศีกุม กุมวันนี้การเงินดีนะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จดีดีดีแต่งานไม่ดีต้องระวังนิดหนึ่ง นะครับในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ราศีมีนดวงคุณวันนี้เนี่ยนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคการงาน นะการใช้อำนาจไม่ค่อยดีระวังการถูกตรวจสอบนิดนึง ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่เรื่องเงินเรื่องทอง นะก็ต้องดูบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีด้วยนะครับ โอเคครบแล้วสิบสองราศี ต่อมาเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมเลยนะ ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างและคุณเลือกเอา นะครับ เออสั้นๆใบเดียวพอแล้วไม่ต้องอะไรมากมาย นะเออ จุ๊บ ใบที่หนึ่งนะครับ วับใบที่สอง ชุบ ใบที่สาม โอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊หงอชาสีโงฉีป่วยก็ชับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ อ่าแปดเหรียญนะถือว่าอาชีพพวกช่างต่างๆเนี่ยดีนะครับ คุณก็จะมีเงินมีทองมีรายได้เข้ามาแต่ผลตอบแทนก็อาจจะน้อยไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร นะส่วนในเรื่องของความรักก็เป็นช่วงที่ศึกษาดูใจกันอยู่นะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้ครับ ราชินีถือถ้วยถือว่าดีอาชีพอิสระถือว่าดีนะธุรกิจส่วนตัวนู่นนี่นั่น นะหรือถ้าคุณเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นที่ปรึกษาก็ถือว่าดีการเงินมีพอใช้เรื่อยๆนะครับ ความรักคุณก็มีโอกาสได้เข้าสังคมแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอคู่ครองนะ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ เจ็ดดาบนะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยเข้าออกแบบนินจาลับๆนะในดวงชะตาของคุณเนี่ยการงานอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือหลีกเลี่ยงภาษีพวกเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับเออไม่รู้คุณไปทำอะไรลับๆนะในด้านของการเงินการทองระวังการถูกขโมยเงินนะนะถ้ามีคนหยิบยืมเงินคุณแหมขอแสดงความดีใจด้วยคุณอาจจะไม่ได้คืนนะนะ ในเรื่องของความรักระมัดระวังรักซ้อนแอบคบกันหรือได้เสียกันก่อนแต่งงาน นะเพราะฉะนั้นก็พยายามรักงวนสงวนตั๋วเข้าไปนิดนึงนะเข้าตามต่อออกตังเหล่าเต็งนิดนึงนะ โอเคอันนี้ครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ